เก้าลบ
อ่ะลูกต่อไป
เก้าลบสามอะ
อืม
เก้าลบ
ครับ
เก้าลบสามเอาเก้าไว้ในเอาเอาเอาสามไว้ในใจ
ครับผม
สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกครับ
อืม อืม เอาหกใส่ไป เล่นเลขพันเลยพันลบกับหลักพันลบหลักสิบเอาต่อไป อ่ะหนึ่ง
หนึ่งมันไม่มีตัวลบแล้วดึงลงมา
อ่าหนึ่งลงมา และหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ดึงลงมา
อ่าถูกต้องครับ ทีนี้จะดูว่าเราทำถูกไหม ต้าเอาสามสิบเก้ามาเขียนต่อท้ายหกสิบแปด
ฮะ
สามสิบเก้ามาเขียนอีกรอบหนึ่ง
สามสิบเก้า
มาเขียนตรงนี้อีกทีหนึ่ง หรือไม่ต้องเขียนก็ได้ ต้าเอามาบวกเปลี่ยนมาบวก ต้าเขียนตรงนี้ว่าบวก
ฮะ
เขียนตรงนี้ว่าบวก
บวก
เพื่อจะดูว่าเราคิดถูกหรือเปล่า ไม่บวกตรงตรงนี้อ่าระหว่างระหว่างสามสิบเก้ากับพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ย
ภาษาหนูเขียนไปแล้ว
ใช่อ่าบวก อ่า อ่ะเก้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ครับ
เก้าบวกแปด
เราจะทวน อืม
เก้าบวกแปดเป็น
อ่านับ
สิบครับผม
ไม่นับนับใหม่เก้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ อย่าเพิ่งรีบตอบ
เก้าบวกแปดเอาแปดเอาเอาเก้าไว้ในใจ
ครับผมมีผมรอ
เก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดเออ
อ่า ถูกต้องใส่เจ็ด ใส่เจ็ดใช่ไหม อ่า แล้วหนึ่งไว้ไหนหนึ่งไปไว้ทดที่ไว้ไหน
หนึ่งไว้
ไปทดที่อะไรครับ
ตรงตรงเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเลขเป็นเลขนี้แล้ว
ตรงหนึ่ง
เราเราเราบวกกันสองเลขนี้แล้ว
อ่ะ
ก็
เลขสามอ่ะ
อ่าถูกต้อง
แต่เขียนไม่พอ
เขียนไม่เป็นไรก็เขียนหนึ่งเฉยๆให้รู้ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งเอ่อเขียนตรงๆเลยไปเป็น เขียนเขียนตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงหัวหนึ่งตรงหัวสามไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้ลบไป อ่า
ลบก็ใช้ยังลบเดียวไม่ใช่
ไม่เป็นไร อ่า
สามบวกหกอะ
สามบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับ
สามบวกหกเอาหกไว้ในใจ
อืม
หกแล้ว เจ็ดแปดเก้าเก้าอ่ะ
เก้าแล้วบวกอีกอะไรอีกมีบนมีทดอยู่อีกเท่าไหร่
เก้าบวกเจ็ดเออ
ไม่ไม่มีทดอยู่อีกเท่าไหร่ครับเนี่ยเลขที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ย
เก้าบวกศูนย์เออ
ไม่ใช่ตรงนี้เลขอะไร
เก้าบวกหนึ่งอะ
อ่าเป็นเท่าไหร่ครับ
เก้าบวกหนึ่งเอาเก้าไว้ในใจ
ไม่ต้องแล้วลูกเลขเดียวเอง เลขเดียวเอง
สิบอ่ะ
อ่าสิบแล้วเขียนศูนย์เขียนศูนย์อย่างเดียวถูกต้องไหมแล้วเอาหนึ่งไปทดไว้เลขถัดไป
เขียนสูตรตรงนี้อ่ะ หนึ่งเอาไว้ตรงนี้
หนึ่งไม่ใช่หนึ่งเอาไว้ข้างไหน
เอาไว้ตรงหนึ่ง
อ่า อ่า ไว้ไว้ตรงนี้บางทีมันต้องไว้ตรงนี้นะครับอ่าครับ ก็บวกลงมาหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะ
อ่าใส่สองอ่าแล้วหนึ่งมีตัวอะไรลบไหม มีบวกลบอีกไหมหนึ่ง
มีฮะ
มีไหมหนึ่งอ่ะมีบวกลบอีกไหมมีอะไร
ไม่ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วต้องทำยังไงครับ
ต้องมาบวกกันนะ
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยหนึ่งอ่ะมีอะไรให้บวกลบอีกไหม
ไม่มีแล้ว
อ่าไม่มีแล้วทำยังไงครับ
ดึงลงมาไหม
ถูกต้องครับอืมเป็นเท่าไหร่ อ่านคำตอบ
หนึ่งพัน หนึ่งพันร้อยเจ็ดนะ
ไม่ใช่หนึ่งพันเท่าไหร่ มีเลขอะไรบ้าง
หนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะ
อ่าก็หนึ่งพันเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันร้อย
ไม่ใช่หนึ่งพันร้อยได้ยังไงอันนี้มันเลขอะไรครับ
สองนะ
เอออ่าใหม่หนึ่งพัน
สอง สองพันร้อยเจ็ดนะ
ไม่ใช่อ่านใหม่ครับอ่านใหม่อ่านใหม่หนึ่งพันเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดนะ
ถูกต้องก็คือคำตอบอันนี้ไงก็คือคำไอเนี่ยแหละคำถามเข้าใจไหมแสดงว่าต้าคิดถูกแล้วอ่าโอเค